บรรดาต้นพระวิสุทธิ์สุภเนยทั้งหลายและบรรดาท่านพระโยคาวาจรทั้งหลายบัดนี้เวลาที่จะเจริญพระกรรมฐานใกล้เข้ามาแล้วและเวลานี้เป็นเวลาที่บรรดาท่านทั้งหลายจะเพึงได้รับฟังประวัติของบุคคลตัวอย่างซึ่งมีมาในพระธรรมบทโคตรกนิกาย โดยเฉพาะเรื่องนี้ก็เป็นเรื่องของบริวัติหรือว่าตามพระบาลีที่บอกว,ว่าปรวัตะตเทระที่องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจา้าทรงปรารพบถึงเรื่องที่แล้วมาได้อ่านได้ผ่านมาว่าในสมัยนั้นองค์สมเด็จพระผู้มีพระภาาเจ้าได้สเสด็จไปพร้อมไปด้วยภิกษุสงห้าร้อยรูปเพื่อเยี่ยมพร,ริวัต ที่ป่าตะเกียนหรือว่าป่าตะแกแต่ได้ว่าในขณะที่ไปพะริวัดได้ดินามิตสถานที่ต่างๆดรืยอหนาจของฤทธิ์ี่ความจริงท่านเป็นเด็กอ,อายุเจปีแล้วก็ได้รับฟังคำสั่งสอนขอบรนดาสาวกขององค์สมเด็จพระชินวรวัดที่ใกล้ๆบ้านของท่านแต่ความจริงคราวนั้น ก็ยังไม่ทราบว่าพระอนั้นชื่อว่าอะไรแต่ว่าในวัดนั้นท่านมีพระอาหารหันต์ทั้งวัดท่านมียามสอนวิธีลัดแบบย่อให้แก่สมณเนเริวตะในที่สุดท่านฟังกรรมาฐานย่อตั้งแต่ต้นจนถึงอาหารหัตผลท่านเข้าไปในป่าฝึกฝนจิตของตนด้วยตนเอง ในที่สุดก็ได้บรรลุอารหัตผลพร้อมไว้ด้วยปริสัมวิทายานความจริงปฏิปทานนี้เมื่อรับฟังแล้วก็คงอย่าจงจะ่ฟังแต่เรื่องความดีที่ท่านผู้ใดทำแล้วจงลอกแบบความดีนั้นมาปฏิบัติจริงจะมีผลเพราะว่าพวกเราไม่ใช่องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า จริงจะได้ทำอะไรให้สาเร็จได้โดยตนเองโดยไม่มีใครแนะนําไม่มีแบบไม่มีแผนพวกเราทั้งหมดที่เราเรียกกันว่าสาวกคือรับฟังคำสั่งสอนขระองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าแล้วก็ลอกแบบลอกแผนเอาแบบเอาแผนที่ท่านปฏิบัติดีแล้วมาประพฤติปฏิบัติตามจึงจะมีผล ฉะนั้นสำหรับพระเรว,วัดจัดว่าเป็นสาวกขององค์สมเด็จพระทศพลมีปฏิปทาคนที่พวกเราเราพุทธบริษัทจะเพึงปฏิบัติตามดูตัวอย่างท่านรับฟังคำสอนเพียงคำเดียวเพียงครั้งเดียวท่านก็นำไปฝึกผลตนเองพวกเราฟังกันวันละสามสี่ครั้งและบางทีก็มากกว่านั้น ถ้าหากว่าเราจะพยายามฝึกฝนตนเองก็ดูวันว่าจะมีกำไรดีกว่าภะริวัตตะเป็นไหนไหนวันนี้ขอต่อเรื่องมาวานนี้ท่ากล่าวว่าลำดับนั้นนางวิสาขาจึงได้ถามบรรดาพระสงฆ์ทั้งหลายที่ไปที่บ้านของนางเพราะว่าปุพารามนี่นางวิสาขาท่านถวายองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า นอกจากจะสร้างถวายแล้วก็รับภาระทุกอย่างในการที่จะเลี้ยงดูพระสงฆ์มีพระพุทธเจ้าเป็นประธานเป็นอันว่าเวลาตอนที่ก่อนเที่ยงก็ดีหลังเที่ยงก็ดีนาวิสาขาก็ดีธ้านาวินิกาเศรษฐีก็ดีเวลาที่ไปวัดจะไปมือเปล่านั้นไม่มีราเช้าก่อนเที่ยง ก็นำพัตตาหารไปถวายพระสงฆ์เวลาบ่ายก็นำเพสัตท,ทีิมัดาพระสงค์ทั้งหลายจะพึงฉันได้ไปถวายมีเนยใสยในคนน้ำมันน้ำพึ่ง,งน้ำอ้อยเป็นต้นเพราะว่านางเป็นพระโสดาบันนี่จริยาของพระโสดาบันท่านเป็นอย่างนี้มีอารมณ์ละมีอารมณ์ไม่ตาอยู่ตลอดเวลา เปืนองกล่าวว่ามาบรรดาพระสงฆ์ท่านหลายไปฉันของเคี้ยวของฉันมีข้าวต้มและข้าวสวยเป็นต้นนามวิสาขาก็ได้ถามบรรดาพิสุทธิสงฆ์ทัานหลายเ้านั้นว่าพระคุณเจ้าพู้เจริญท่านนั้นหลายได้ไปที่อยู่ของบระเิวตะเทระกระปสะสดาหรือเปล่ามีความจริงสมันเลนอายุเจ็ดปี แต่ถ้าว่าท่านได้บรรล,ลุอรหัตผลก็ถือว่าเป็นพระผู้ใหญ่คือเป็นพระเต็มตัวไม่ต้องสวดญติกรรมเป็นพระเต็มที่ล้วก็เป็นพระเทระคําว่าเทระนี่แปลว่าพระผู้ใหญ่ทรงค,คุณธรรมเป็นพิเศษขันรหันนี่เขาย,ยกย่องกันโดยความจริงไม่ยกย่องพระอรหันต์ไม่รู้ก็จะไปยกย่องใครเหมือนกันถ้ายกย่องปเทวทัตก็ตาม บรรดาพิสุแก่สองท่านก็ตอบกน,นวิสาขาวยโยมาตมาไปมาแล้วไปด้วยกระองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้านนวิสาสินิกถามว่าพระคุณเจ้าผู้เจริญก็สถานที่อยู่เขาวาเรวตัตเถระนั่นมีเป็นที่รื่นรมน่าเป็นอยู่เป็นสุขสบายดีหรือบรรดาลุงตาแก่สององค์ ยังได้บอกกับบรราวิสาขาว่าที่อยู่ของท่านบริวัตะนั้นเป็นสถานที่น่ารื่นรมจะมีแต่ที่ไหนพูดภาษาได้ไทยก็หาอะไรกันแม่หรืออะไรกันโยมโยมไอสถานที่เรื่องน่ารื่นรมของพระทะเลวัดนั้นมันมันไม่มีหรอกก็ว่าอย่างนั้นที่ตรงนั้นมันเต็มวัตถไ,ไม้เสกแกเป็นเต็มวัตถฝากด้วยน้ํา บอก,ก็ท่านบอกว่าเหมือนเหมือนกับที่อยู่ของเปรตมันรกรุงรังบริฝ่าดินน้นามเป็นป่ารกชัดพระเรวัตก็อยู่คนเดียวถ้ามองดูสภาพกันจริงๆแล้วก็พระเรวตัตจะมีสภาพเหมือนเปรตที่อยู่ในป่านี่ฟังฟังลุงตาแกแกว่าไม่แกว่าอย่างนี้นะดังนั้นในเวลานั้น ก็ปรากฏว่ามีพระพิสุนมสองรูปแล้วก็พาพวกเพื่อนๆมากันมารับข้าวต้มที่บ้านนางวิสาขาเมื่อนางวิสาขาถวายข้าวต้มและของเคี้ยวของฉันตามสมควรแล้วยึงได้ถามบรรดาพิสุนมทั้งหลายเหล่านั้นบรรดาพิสุทั้งหลายเหล่านั้นก็กล่าวว่าท่านมาหาอุบาสิกา สถานที่ที่พระเรวัดอยู่เนี่ยจะพัฒน,นาให้มันจบมันสิ้นแม่มันแสนจะยากเพราะว่าที่อยู่ของท่านถ้าจะเปรียบเทียบกันกับเทวสภาที่ชื่อว่าสุธรรมมาก็เห็นจะเปรียบเทียบกันไม่ไหวมันสวยก็เทวสภาสิอีกแม่นี่ท่านรู้จักเทวสภาไหมละ่ะ เทวสภาที่นางสุธรรมารสร้างไว้เอาชอบฟ้าไปชาบสร้างสวมที่บรรดาท้าวสก,กะสร้างสลากันไว้ไปปรากฏบนสวรรค์เช่นดาวดึงสเทวโลกเป็นที่ประชุมของเทวดาที่นั่นจัดว่าเป็นสถานที่มีความสวยสดงดงามเป็นกรณีพิเศษแต่ทว่าบรรดาพระหนุ่มทั้งเป็นสาวกขององค์สมเด็จพระบรมโลกเชษฐ กลับพูดกับนามวิสาขาว่าที่องมรเทระที่อยู่นั่นมันสวยยิ่งกว่าเทวสภาไปไหนไหนคล้ายๆกับคนแต่งขึ้นฤทธิ์ท่าอย่างนั้นเมื่เวลานั้นธรรมหาวบาสิกาวิสาขาได้คิดว่าบรรดาพวกพิสุพวกที่มาครั้งแรกกล่าวไปอย่างหนึ่งคือลุงตาแก่สององค์ได้พูดอย่างหนึ่ง เกพูดบอกว่าที่อยู่ของบริวัตินั่นเหมือนกับสถานที่เปรตเป็นที่เปรตอยู่รกรุงรังสำหรับพิสูจน์หนุ่มพวกนี้ก็กล่าวอีกอย่างหนึ่งพูดว่าในสถานนี้เป็นที่รื่นรมมีความสวยสดงดงามดีกว่าทวสภานานยคิดว่าพิสูจน์พวกที่มาครั้งแรกคงจะลืมอะไรไว้แน่ แล้วก็จะกลับไปเวลาที่พระเถระคลายฤทธิ์อกเสียแล้วนี่นาวิสาขามีความเข้าใจเพราะว่าท่านเป็นพระโสดาบันด้วยสัมผัสกับพระสงฆ์พระพุทธเจ้าอยู่ตลอดเวลาส่วนวิสุผูน้นี้จะไปในเวลาที่พระเถระกำลังแสดงฤทธิธรรมิตระไรไว้เป็นที่สวยสดงดงามนางก็ไม่ได้โต้ตอบว่าอ,อย่างไง เมื่อฟังพระทั้งสองฝ่ายพูดนางก็ไม่โต้ตอบไม่โต้เถียงไม่ได้แสดงความเห็นเห็นได้ทั้งนี้เพราะว่าอาศัยที่นางเป็นบัณฑิตคําว่าบัณฑิตก็แปลว่าผูร้รู้คนที่ทรงความเป็นประสูดาบันก็เป็นบัณฑิตแล้วนั้นนางจึงคิดว่าเราจะทูลถามองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าเมื่อพระองค์ทรงเสด็จมา แล้วก็เลยเวลาต่อมาไม่ช้านักเวลาครู่เดียวก็ปรากฏว่าบรรดาพิสุบรรดาพิสุสงฆ์ทั้งหลายแวดล้อมองค์สมเด็จพระจอมไตรบรุมศาสันดา,นดาสเสด็จมาสู่เรือนของนางวิสาขาเมื่อถึงที่นั่นองค์สมเด็จพระพุทธกวันก็ทรงเสด็จประทับนั่งเนืออัศนะที่เขาตกแต่งไว้แล้ว มางวิสาขาจึงถวายของแด่องค์คสมเด็จพระบัณฑิตแก้วเป็นพร้อมพระเบรรดาพระวิสุทธสงฆ์ทั้งหลายด้วยความเคารพ <c oughs> ในเวลาที่พระพุทธเจ้าฉันเสร็จบรรดาพระสงฆ์ฉันเสร็จนี่ท่านฟังแล้วก็ดูมัญญาติของคนที่เขาเป็นผู้ดีหรือว่าคนที่เขเป็นบัณฑิตยอย่างนางวิสาขา ความจริงนาวิสาขามีกิจที่จะถามพระพุทธเจ้าแต่ก็ไม่ถามเวลาที่พระพุทธเจ้าฉันหรือว่าไม่ถามที่เวลาที่พระฉันสําหรับชาวบ้านก็เนี่ยจะมาโดนบ่อยดีไม่ดีกําลังกินข้าวแกบอกว่ากรมาธุระแกไม่ทุกมาร้อนแกจะใช้เวลานั้นนั่นแหละนี่เราก็ไม่โทษว่าท่านผู้นั้นเสียแต่เราก็คิดว่าท่านลืมภาระไป ว่าพระกําลังฉันข้าวนะตามพระวินัยก็ห้ามพระคุยเวลาฉันข้าวพูดกันไปบ้างคุยกันไปบ้างน่าสนแสดงว่าพระองค์นั้นไม่ใช่พระเพราะว่าไม่มีความเคารพในพระธรรมวินยัยเวลาฉันข้าวนี่เขาไม่คุยกันแล้วก็ไม่อวดดีไม่อวดเด่นไม่อวดความวิเศษไม่ท่อตัวไม่อะไรทั้งหมด เวลาฉันข้าวก็ตั้งหน้าตั้งตาตั้งใจฉันพร้อมกันไปนั่นก็พิจารณาเป็นอาหารีปฏิโกรสัญญาไม่เป็นเรื่องของพระถ้าเวลคุยกันในเวลากินข้าวเขาไม่ไียกพระจะเรียกคนเมาก็เมื่อคนเมาในที่นี้เขาเลย่คิดว่าจะพูดไปทีว่าคนที่มีวิสัยนรกติดอยู่ในใจหรือว่าสภาพของใจเป็นสัตว์นรก พระประเภทนั้นและนักบวชประเภทนั้นจึงจะคุยกันในเวลากินข้าวและฉันข้าวเมื่อตดว่ามีกิจที่มีความจําเป็นจริงๆอันนั้นเป็นเรื่องหนึ่งต่างหากเมื่อเมื่อเวลาที่องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าเสร็จภารกิจแล้วนางจึงเข้าไปเดาไหวบางคมองค์สมเด็จพระบัณฑิตแก้วเรื่องกราบทูลถามเฉพาะว่า อันเตยพระกวาข้าแต่องสมเด็จพระผู้มีพระภาคเจ้าผู้เจริญพระพุทดีจยาคารบรรดาฤาษีสุที่ไปกับพระองค์บางพวกก็กล่าวว่าที่อยู่ของบรวิวัตาเทระเป็นป่ารกชัดไปด้วยไม้สแกบางพวกก็กล่าวว่าเป็นที่น่าจะเป็นสถานที่น่ารื่นรม ที่อยู่เขาเเรวัตเถรตะเบเขาที่อยู่ขเขาเป็เถระนั่นเป็นอย่างไรแน่พระพุทธเจ้าค่ะในลำดับนั้นองค์สมเด็จพระส,มสรจจัมมาสัมพุทธเจ้าไม่ได้ทรงสนับคำนั้นแล้วสมเด็จพระบัณฑิตแก้วจึงได้มีพระพุทธดีกาแต่ว่าอุปาสิกะดูก่อนอมาสิกาสถานที่ที่นั่นจะเป็นบ้านคนดี หรือว่าจะเป็นป่าก็ดีในเมื่อพระรหันทั้งหลายอยู่นาที่ใดในที่นั่นก็จัดว่าเป็นสถานที่รื่นรมทั้งหมดทั้งนี้ก็ว่าว่าพระรหันปรารเพเฉพาะพระธรรมวินยัยจะอยู่ในที่ไหนก็ตามพระรหันทั้งหลายย่อมยังสถานที่นั่นให้เป็นที่น่ารื่นรมเพราะว่ามีอารมณ์อยู่เป็นสุข โอ้เมื่อทรงตัดอย่างนี้แล้วองค์สมเด็จพระปริทีตแก้วจจงไในทรงตัดเป็นพระพุทธภาสิทว่าพระอรหันต์ทั้งหลายอยู่ณที่ใดเป็นบ้านก็ตามเป็นบาปป่าก็ตามจะเป็นที่ลุ่มก็ตามจะเป็นที่ดอนก็ตามที่นั่นเป็นภูไม่ประเทศที่น่ารื่นรมทั้งหมดนี่ขอบรรดาท่านหลายฟังแล้วก็จงคิด ว่าสาวกขององค์สมเด็จพระธรรมสามิตรที่ประกอรก็ได้ทำถ้าอยู่ที่ไหนก็มีแต่ความสุขสบายจะอยู่มากโดยกันสักเพียงใดก็ตามทีเรื่องร้ายย่อมไม่ปรากฏถ้าท่านผู้นั้นมีความรู้สึกว่าเป็นสาวกขององค์สมเด็จพระบร,รมสุคตใจความข้อน,นี้พระตถร迦อาจารย์แก้ไว้ว่าบรรดาพระอราหันต์ทั้งหลาย ย่อมไม่ได้กายยวิเวกในบ้านก็จริงทีห่หมายความว่าถ้าพระราหนังหลายอยู่ในที่ปวงชนเขามีคนมากแต่ว่าท่านหนังหลายไม่ได้กายยวิเวกหมายความว่ากายนี่มันไม่สงัดจะยินเสียงจกะจัก,จกจอแจอยู่ตลอดเวลาแต่ถึงกระน,นั้นก็นดีพระราหนังหลายก็ย่อมได้จิตวิเวกแน่นอน คำว่าจิตบริเวรก็หมายความว่าร้า,ารันทั้งหลายถ้ามีจิตสงัไปด้ิกิเลสตลอดเวลาเ,าเรื่องความยุ่งภายนอกไม่มีความสําคัญจิตใจของท่านไม่ยุ่งไปด้วยนี่ฟังแล้วบรรดาท่านพิสุสมณีนนทั้งหลายและบรรดาอุบาสกุมบาสิกาทั้งหลายฟังแล้วจงจําจําและจงคิดคิดแล้วปฏิบัติตามแล้วก็ทําให้ได้ด้วย ว่าจะอยู่ที่ไหนก็ตามอยู่ด้วยกันมากก็ตามน้อยก็ตามจงอยู่ด้วยความเป็นสุขตามที่ก็บอกว่าถ้ารักกันก็จงเกรงใจกันรักนั้นจริงจะถาวรน,นี่เป็นภาสิตโบราณที่พระพวกเราอกออยู่กับองค์นั้นก็ไม่ได้อยู่องค์นี้ไม่ได้อติยาสสยไม่ถูกกันถ้าความรู้สึกอย่างนี้มีเมื่อไหรจงเปลื้องผ้ากาสาวพัดออกจากกายเสีย เพราะว่าการแสดงการเช่นนั้นเป็นนั้นว่าเราไม่ได้เคารพในประธรรมวินัยแล้วยังทําตนไปอนันตพานอยู่นี่ต่อไปพระเถรคาถาจายแก้วว่าเพราะอารมณ์ทั้งหลายเพราะว่าอารมณ์ของบรรดาพระรหันายมีประมาเหมือนกับของทิพย่อมไม่อาจที่จะทำจิตของพระรงหนายเหล่านั้นให้หวั่นไหวได้เพราะเหตุเช่นนั้น พระอรหันต์ท่านจะอยู่ในบ้านก็ดีอยู่ในป่าก็ดีจะอยู่ที่ไหนก็ตามไม่ว่าอยู่ในที่ใดทั้งหมดพระอรหันต์ย่อมมีอารมณ์เป็นสุขตลอดเวลาเป็นอนว่า,าองค์สมเร็จเป็นสัมมาสมพุทธเจ้าทรงเทศเพียงย่อๆโดยใจความในพุทธภาสิตว่าพระอรหันต์ทั้งหลายอยู่ที่ใดจะเป็นบ้านก็ตามจะเป็นป่าก็ตาม,จะ,าตามจะเป็นที่ลุ่มก็ตามจะเป็นที่ดอนก็ตาม ที่นั้นเป็นภูมิประเทศสถานที่น่ารื่นรมทั้งสิ้นพระพุทธเจ้าเทศเพียงเทาง่านี้เวลาจบปรมเทศนาชนเป็นมากก็ได้บรรลุอรยิยผลทั้งหลายมีประสูาปฏิผลเป็นต้นนม่ฟังแล้วก็ช่วยกันคิดนะครับบันดาพิสุสมานเรทั้งหลายสมัยนั้นเนี่ยเขฟังคําสอนกันแต่เพียงยอ่อ เอเพระพุทธเจา้าบอกว่าพระอระหันต์ทั้งหลายอยู่ที่ใดจะเป็นที่บ้านก็ตามเป็นที่ป่าก็ตามเป็นที่ลุ่มก็ตามเป็นที่ดอนก็ตามที่นั้นเป็นภูมิสถานที่น่าเรื่นรมเขาฟังกันเพียงเท่านี้อย่างเลวที่สุดเมื่อจบแล้วจุปธรรมเทศนาอย่างต่ำที่สุดชนเป็นมากได้บรรลุพระโสดาปฏิผล แล้วก็มีส่วนมากที่บรรลุถึงอรหัตผลท่านบรรลุกันได้ยังไงเพราะว่าเวลาท่านฟังท่านก็คิดคิดว่าทําไมพระอราหันต์อยู่ในป่าหรืออยู่ในบ้านสถานที่โลกชัดเป็นสถานที่น่าเรียนรมก็เพราะว่าท่านมีอารมณ์ไม่เกาะอยู่ในภูมิประเทศและก็ไม่เกาะอยู่ในร่างกายไม่เกาะอยู่ในทุกสิ่งทุกอย่างในโลกว่าเป็นเราเป็นของเรา ถือว่าการทุกอย่างในโลกมันมีความเสื่อมมันมีการเกิดขึ้นแล้วก็เสื่อมไปสลายตัวไปในที่สุดมันเป็นของธรรมดาในเมื่อทุกสิ่งทุกอย่างเราเห็นว่าเป็นของธรรมดาเสร็จแล้วก็ไม่มีอะไรเป็นของไม่น่ารื่นรมไม่มีอะไรพิธีพิถาขัดข้องใจเอาฟังไว้แล้วก็จำไว้แล้วก็ปฏิบัติด,ด้วยนะแต่ความจริงแบบเชงบับก็เรามีมากกว่าที่พระพุทธเจ้าสอนตอนนี้ทั้งเยอะ แต่ว่าเราทํากันได้หรือไม่แล้วก็ว่ากันไปไม่ใช่ว่าเฉยๆนะ้เขาว่าว่ากันไปก็หมายว่าถ้าทําไม่ได้แต่เอาดีกันไม่ได้ยังเข้ากันไม่ได้ก็สแสดงว่าอยู่ที่นี่กันไม่ได้ก็แล้วกันที่พูดอย่างนี้ไม่ได้ตั้งใจไล่ใครคนดีอยากได้คนชั่วอยากให้ไปแต่คนชั่วแต่รู้ว่าชั่วจริงๆไม่ไปก็อย่าใส่ให้ไปเหมือนกัน เพราะที่ในเขตนี้เขาลงทุนกันเป็นสิบล้านเขาไม่ต้องการให้คนชั่วอยู่ให้คนดีอยู่นี่คุยกันต่อไปในเรื่องของบริวัติวันนี้ก็ไม่จบบรโดยอีกสมัยหนึ่งบรรดาพิสุทันหลายคําว่าสมัยหนึ่งก็เวลาต่อมานั่นเองคือไม่ใช่เวลาเดียวนั้นหลังจาะใช้ข้าวเสร็จเรียบร้อยแล้วบรรดาพิสุทันหลายนั่งสั่งสนทนากนันว่า ท่านผู้มีอายุทั้งหลายก็เหตุอะไรหนอล้ะครับบาลีบอกอะไรหนอแลพระศรีวลีเถระจรึงเป็นผู้อยู่ในท้องมารดาถึงเจ็ดปีเจ็ดเดือนเจ็ดวันนี่หวยมันไม่ออกเจ็ดเจ็ดเจ็ดกนะ <c oughs> แล้วก็เป็นเพราะกรรมอะไรพระศรีวลีจึงได้ไหม่ในนรก เพราะกรรมอะไรจรึงได้ถึงความเป็นผู้เลิศโดยหลับและมียศเลิศอย่างนั้นก็หมายความว่าพระศิวลีเนี่ยเวลาจะออกจากท้องแม่เวลาแม่ตั้งท้องอยู่ในท้องถึงเจปีเจดเดือนเจวันแล้วก่อนจากนั้นที่พระศิีบลีจะมานะ่ะท่านนอนในนรกสิ่งการนาน แล้วก็มาเกิดกันแล้วมาเป็นพระคราวไปป่าคราวนี้มีลาบมากเทวดาปรารบพระศรีวลีแต่ผู้เดียวเพื่อการทําบุญคราวนี้เราต้องการถวายหลวงปู่ศรีวลีหลวงพ่อศรีวลีของเราเท่านั้น <c oughs> แม่เดอองสมเด็จพระสุนทันคือพระพุทธเจ้าไปด้วยเทวดาก็ไม่ได้ปรารบความจริงพระพุทธเจ้านี่ถ้าเป็นคนที่มีกิเลส เห็ในใครเข้ามาบูชาลูกน้องมากกว่าตัวที่หน้าโัรลูกน้องจะลําบากทั้งนี้เพราะอะไรเพราะว่าพวกพี่แกจะอิจฉาเอาแต่ว่าองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้ามาอย่างนั้นพระองค์ทรงยกย่องถ้ารูปศิษย์องค์ไหนดีก็ยกย่องว่าเป็นพระดีเป็นพระควรแก่การบูชาในลำดับนั้นเวลาที่บรรดาพิสุสงฆ์นั้งหลายโดยทุนนา กำลังปราบโกนว่าพระศิวลีเป็นเพราะกรรมอะไรยังได้อยู่ในท้องแม่ทั้งเจ็ดปีเจ็ดเดือนเจ็ดวันเป็นเพราะกรรมอะไรจรึงได้ลงไปนในนรกสิ้นกาลนานเป็นเพราะกรรมอะไรเวลาที่เกิดมานี้จึงมีลาบมากจึงมียศใหญ่เป็นที่เคารพของเทวดาทั้งหลาย ในขณะที่มัรดาประสง์นั้นหลายคุยกันอยู่นั้นองค์สมเด็จพระพักวันบรมสัสสดาสัมมาสัพพุทธเจ้าทรงสมเด็จประทับอยู่ในพระคันเดกุดีมหาวิหาร <c oughs> สมเด็จพระวิชิตามารนฟังเสียงข้ามันดาประสงโดยที่ประสูตรยานคือหูทิพย์คุยที่ไหนพระพุทธเจ้าก,ก็ได้ยินองค์สมเด็จพระมหามุนหนึ่งใกล้จะเปลื้องความสงสัยข้ามันดาพิสุส่งทั้งหลาย สมเด็จพระจอมไตรยจรึงได้ทรงเสด็จมาเมื่อสเสด็จมาถึงแล้วองค์สมเด็จพระบัณฑิตแก้วก็ทรงเสด็จประทับอยู่ในคนส่วนข้างหนึ่งและยังถามบรรดาพิสุทธังหลายว่าพิฆเ,เวดูก่อนพิสุทธังหลายเธอพวกเธอกล่าวอะไรกันพวกเ,เธอพูดอะไรกันเมื่อบรรดาพิสุทธังหลายเ่านั้นกลับทูลว่าข้าพระพุทธเจา้า กำลังปรารบเรื่องบุพกรรมของพระศรีวล,ลีพระพุทธเจ้าคา่าว่ามีความสงสัยว่าในสมัยที่องค์สมเด็จไปจอมไตรบรมศาสดาทรงเสด็จไปเยี่ยมพระฤรวัตตะคราวนี้ปรากฏว่าพระศรีวล,ลีแสดงบุญญาธิการเป็นที่เรื่มใสของมันดาเทวดาทั้งหลาย ถ้าพระพุทธเจ้าท่านหลายเกิดสงสัยว่าทําไมพระศิวล,ลีมีบุญขนาดนี้ยึงได้ต้องอยู่ในท้องมันดาถึงเจ็ดปีเจ็ดเดือนเจ็ดวันก่อนจะมาก็ได้ตกนรกเสียก่อนเมื่อมาเป็นคนแล้วก็มาบีบบุญใหญ่มีลาบมากพยศศักดิ์มากข้าพระพุทธเจ้าสงสัยเป็นอันว่าเมื่อบรรดาพระสง์ท่านหลายกราบทูลดังนี้แล้ว องสมเด็จพระบาทีิแก้วก็ทรงพยากรณ์บุพกรรมของบาศีวลีว่าเหตุที่บาศีวลีจะต้องอยู่ในท้องแม่เจ็ดปีปเจ็ดเดือนเจวันเป็นต้นมาจากคำกรรมที่เป็นอกุศลอะไรแต่ดูว่าบรรดาท่านพิสุทธิ์สมณนนีนำญาติโยมพุทธบริษัททั้งหลายเวลาที่เราจะพูดกันมันก็หมดเสแล้วนี่เพราะเวลามันหมดสำหรับเรื่องนี้ก็ขอมดไว้แต่เพียงเท่านี้ ต่อทีนี้ไปก็จะนำมาเรื่องราวในมหาสติปัฏฐานาสูตรมาพูดกับรรดาเต่นพุทธบริษัทต,ต,ต่อไปตามสมควรพอสมควรกี่เวลา